ทองโลกฟื้นตัวอย่างแรงหลังจากไม่หลุดแนวรับสำคัญ เช้าวันนี้ สิบเอ็ด ตุลาคม หกเจ็ด ราคาทองคำของไทยนิ่งสนิทคงที่ครับ รูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อย ทองคำแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ค่ำคืนที่ผ่านมาสหรัฐได้ประกาศตัวเลข ดัชนีราคาผู้บริโภค ทั้งทั่วไปแล้วก็พื้นฐาน ปรากฏว่ามากกว่าที่คาดเล็กน้อยเท่านั้นครับ รวมถึงตัวเลขขอรับสวัสดิการกรณีว่างงาน สูงสุดนับตั้งแต่สิงหาคม หกหก นะครับ และมีการส่งสัญญาณจากกรรมการเฟดบางท่านนะครับ ที่จะเดินหน้าในการปรับลดดอกเบี้ยต่อเหมือนกัน โดยอาจจะลดลงมา หนึ่ง หรือว่า สอง ครั้ง ในการประชุม สอง ครั้งที่เหลืออยู่ของปีนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยภูมิภาคตะวันออกกลางอีกนะครับ ที่อิสราเอลเตรียมตอบโต้อิหร่านแน่นอน แล้วอยู่ระหว่างการเคาะวิธีการว่าจะตอบโต้ด้วยวิธีการไหนอย่างไร แม้ด้านหนึ่งชาติตะวันตกประเทศตะวันออกกลาง จะแสดงความเป็นห่วง และไม่อยากให้อิสราเอลโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำมันของอิหร่าน แต่ว่าตอนนี้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกก็พุ่งขึ้นมารอเรียบร้อยแล้วครับให้ราคาทองคำตลาดโลกพุ่งแบบติดจรวดเลยนะครับ หลังจากไม่หลุดแนวรับสำคัญ สองพันหกร้อย ถ้วน ล่าสุดตอนนี้ฟื้นตัวขึ้นมา ยืนอยู่เหนือ สองพันหกร้อยสี่สิบ ได้แล้วครับ ขณะที่เงินดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าลงมานะครับ และส่งผลทำให้เงินบาทของไทยกลับมาแข็งค่าขึ้นอีกแล้ว ล่าสุดตอนนี้อยู่แถวๆ สามสิบสาม บาท ยี่สิบ กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ก็เลยทำให้แม้ทองโลกจะพุ่งเป็นจรวด แต่เงินบาทที่แข็งค่าขึ้นทำให้ทองไทยไม่ยอมไปไหนครับ ทำให้ตอนนี้แนวต้านของราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ก็เลยอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ อีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนแนวต้านทองคำของไทยก็อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ ส่วนค่ำคืนนี้จับตาดูสหรัฐประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิต พี พี ไอ บ้างนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีมุมมองอย่างไรบ้าง ทั้งสถานการณ์ในตะวันออกกลาง อิสราเอลจะตอบโต้อิหร่านในรูปแบบไหน รวมไปถึงทิศทางราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot แล้วก็ราคาทองคำของไทยค่าเงินบาทค่าเงินดอลลาร์ด้วย บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ